สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Gunnerขยี้ข่าวทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูข่าวตลาดซื้อขายนักเตะขาเข้าในตำแหน่งปีกก็คือทางเปโดร เนโต้นะครับ นักเตะปีกจี๊ดจ๊าดจากสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันวอนเดอเรอร์ที่มีข่าวหลุดออกมาแล้วนะครับว่าอาร์เซนอลนั้นสนใจจริงๆจังๆที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมนักเตะสัญชาติโปรตุเกสด้วยคุยน่าจะไม่ใช่เรื่องยากแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าอาร์เซนอลจะมีความพยายามมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์แล้วก็จะมีการคาดการณ์ว่าโอกาสในการคว้าตัวนักเตะรายนี้จะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ครับ เราไปเริ่มที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับ เริ่มแรกครับผมก็เป็นประเด็นต่อเนื่องครับผมสืบเนื่องมาจากที่ นิโคลัสเปเป้ครับผมปีกขวาตัวสับขาหลอกนะฮะที่อาร์เซนอลเนี่ย ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้พยายามจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปนะครับใครอยากได้ก็จ่ายมายืมมาอย่างเดียวหรือว่าจะใส่ออปชั่นซื้อขาดก็ได้ตอนนี้นะครับผมก็มีสโมสรอย่างทางนีสนะครับทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสอยากได้นักเตะอย่างทางเปเป้เข้าไปร่วมทีม แต่อย่างไรก็ตามครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเปเป้นั้นรับค่าเหนื่อยทางอาร์เซนอลสูงมากๆทางนีสก็มองว่าค่าเหนื่อยเนี่ยมันแพงเกินไปค่ายืมอาจจะจ่ายไว้แต่ค่าเหนื่อยเนี่ยขอลดลงได้ไหมอาจจะมีการพูดคุยกับทางเปเป้ครับว่าถ้าอยากย้ายมาร่วมทีมเนี่ยก็ขอลดค่าเหนื่อยลงมานิดหน่อย ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยเปเป้น่าจะรับค่าเหนื่อยทางอาร์เซนอลประมาณ 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ นีสก็บอกว่าจ่ายไม่ไหวก็ต้องมีการเคลียร์คุยกันครับว่าจะเอายังไงให้อาร์เซนอลจ่ายช่วยหรือเปล่าหรือแม้กระทั่ง ให้นักเตะนั้นยอมลดค่าเหนื่อยนะครับส่วนออปชั่นเงื่อนไขการใส่ว่าจบฤดูกาลเนี่ย นีสจะยอมซื้อขาดหรือเปล่าก็ต้องมาคุยกันอีกทีนึงนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของเปเป้สัญญาของเปเป้นั้นเหลือเพียงแค่2 ปีท่านเองครับผมกับทางอาร์เซนอล หากว่ายืมไปนะครับแล้วก็ไม่มีการใส่ออปชั่นซื้อขาดเนี่ยผมก็มองว่าเสี่ยงเหลือเกินครับก็จะเกิดปัญหาตามมาในซัมเมอร์หน้าครับผมว่าสัญญาเหลืออีก1 ปีจะเอายังไงครับไม่อยากต่อสัญญาอยู่แล้วถ้าฟอร์มนักเตะดีก็ดีไปครับผมก็ต้องมีทีมจะซื้ออยู่แล้วใช่ไหมครับแต่อาจจะได้เงินไม่มากแต่ถ้าฟอร์มนักเตะไม่ดีครับผม ก็ต้องกลับมาตายหลังทางอาร์เซนอลเหมือนกับนักเตะตัวยืมหลายๆคนที่อาร์เซนอลไม่สามารถที่จะรีดค่าตัวได้มากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นลูคัสซอยล่ารวมไปถึงปัญหาคาราซังอย่างทาง เบเยรินเบติสครับ ก็ เขาบอกว่าตอนนี้ก็มีสโมสรอย่างทางนีสรวมไปถึงเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่สนใจจะคว้าตัวเปเป้เข้าไปร่วมทีมเช่นกันสื่อที่มีการรายงานข่าวตรงนี้ก็เป็นสื่อแดนฝรั่งเศสครับน่าจะเป็นสื่อของเมืองมักเซยนะครับก็คือสื่ออย่างทางเมเดียฟุต มักเซยครับมีผู้ติดตามทาง Twitter 27,100 คนครับ ทีนี้นะครับมันก็เลยเกิดทฤษฎีว่าหากเราสามารถปล่อยเปเป้ออกไปแล้วเนี่ยอาร์เซนอลอาร์เตต้าเอดู ต้องการจะดึงปีกคนใหม่เข้าร่วมทีมอย่างแน่นอนอาร์เตต้าออกมาเปิดเผยว่าตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยยังคงเปิดกว้างอยู่ถ้ามีนักเตะคนไหนที่โดนตาโดนใจที่สามารถยกระดับให้กับทีมได้เขาพร้อมดึงเข้ามาร่วมทีมอย่างแน่นอนครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั้นจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าก็ต้องขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับนักเตะพร้อมย้ายอาร์เซนอลพร้อมซื้อรวมไปถึงค่าตัวเนี่ยก็ไม่ได้เวอร์เกินไปนะครับดีลดังกล่าวก็น่าจะเกิดขึ้นมันก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงจากทางเดวิดออนสตีนนะครับเปิดเผยว่าอาร์เซนอลผมได้มีการติดต่อทาบทามเปโตรเนโต้นะครับผมปีกสัญชาติโปรตุเกสจากทางสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันวอลเลอร์มาตั้งแต่ 1 เดือนที่ผ่านมาแล้วอาร์เซนอลนะครับได้มีการติดต่อกับทางจอร์จเมนเดสซึ่งจอร์จเมนเดสนะผมก็เป็นเอเย่นต์ส่วนตัวกับทางฟาบิโอ วิเอร่าด้วยนะครับนักเตะสัญชาติโปรตุเกสเหมือนกันที่เราดึงมาจากทางปอร์โตอาร์เซนอลหวังว่าจะใช้ความสัมพันธ์กับทางจอร์จเมนเดสนะผมในการเป็นตัวกลางตัวแปร พูดคุยกับทางวูล์ฟแฮมป์ตันวอลเลอร์ว่าอาร์เซนอลสนใจจริงนะสนใจเด็กในคาถาของคุณปล่อยมาได้หรือเปล่าแต่ทางเดวิดออนซีก็บอกว่าทางวูล์ฟแฮมป์ตันนะผมก็ไม่มีแผนที่จะขายนักเตะวัย 22 ปีรายนี้ออกจากทีมไปนักเตะก็เพิ่งต่อสัญญาด้วยครับผมกับทางวูล์ฟแฮมป์ตันวอลเลอร์น่าจะต่อในช่วงประมาณเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับสัญญายังคงมีอยู่นะฮะประมาณ 4 ปีค่าตัวก็แพงมากๆแต่อย่างไรก็ตามผมอาร์เซนอลก็อยากได้จริงๆจังๆเพราะมองว่านักเตะคนนี้เนี่ยน่าจะเข้ากับแผนการเล่นตรงสเปคทุกอย่างสัญชาติโปรตุเกสด้วยครับผมคุยกันง่ายใช่ไหมครับโปรตุเกสบราซิลรวมไปถึงอายุยังน้อยผลงานส่วนตัวก็โดดเด่นนะฮะแต่เขาก็บอกว่าอาร์เซนอลนั้นไม่สามารถจ่ายค่าตัวของเปโตรเนโต้ได้นะผมหากทางวูล์ฟแฮมป์ตันนั้นตั้งค่าตัวไว้สูงมากๆครับผมมันก็สอดคล้องกันฮะคุณไปซื้อของที่เขาไม่อยากขายเนี่ยยังไงเขาก็ต้องโกงราคาอยู่แล้วนะครับผมหากเงินถึงทีมนั้นก็พร้อมปล่อย ทีมนั้นก็พร้อมขายแต่ผู้ซื้อนั้นจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ ต่อมาผมข้อมูลเพิ่มเติมครับผมจากทางเดอะไทม์นะฮะโดยคุณแกรี่จาคอบเปิดเผยว่าตอนนี้ผมก็มีการเข้าใจว่าอาร์เซนอลนั้นได้พยายามติดต่อทาบทามจะคว้าตัวเปโตรเนโต้กับตัวเอเย่นของนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วจอร์จเมเดสนั้นเป็นปัจจัยสำคัญในการพูดคุยเรื่องราวดังกล่าวแต่ติดปัญหาตรงที่ว่า ตัวทางสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันวอลเลอร์นั้นตั้งค่าตัวนักเตะไว้สูงมากๆผมเพราะว่าไม่อยากปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปมองนักเตะคนนี้เป็นอนาคตของสโมสร ค่าตัวของนักเตะนั้นอยู่ที่ประมาณ 50-60 ล้านปอนด์ใครอยากได้จ่ายมาครับ ทีนี้ผมค่าตัวตรงนี้ก็มีการยืนยันชัดเจนอีกสื่อเจ้าหนึ่งก็คือทางทอสปอร์ตบอกว่า วูล์ฟแฮมป์ตันวอลเลอร์นั้นตั้งค่าตัวนักเตะไว้ที่ประมาณ 50 ล้านปอนด์แต่ค่าตัวของทางเปโดรเนโต้ครับ อาร์เซนอลเนี่ยก็มีความหวังว่าจะเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะตำแหน่งปีกรายนี้เข้ามาร่วมทีมจริงๆ ต่อมาครับผมทางจอโมสแลตนะครับก็เป็นผู้สื่อข่าวจากทางเดอะซันอันนี้ต้องฟังหูไว้แปดหูนะครับออกเปิดเผยว่าอาร์เซนอลผมได้มีการติดต่อทาบทามแล้วก็มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้านักเตะอย่างทางเปโดร เนโต้เข้ามาร่วมทีมแล้วนะครับซึ่งอาร์เตต้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของนักเตะรายนี้อาร์เซนอลเนี่ยบอกว่ายอมจ่ายประมาณ35ล้านปอนด์แต่วูล์ฟแฮมป์ตันนั้นตั้งค่าตัวที่ประมาณ50ล้านปอนด์มันยังเหลือส่วนต่างอยู่15ล้านปอนด์ครับ ต้องไปหาเงินมาครับผม15ล้านปอนด์ถ้าอยากได้ก็ต้องจ่ายนะฮะ50ล้านปอนด์เนี่ย ต้องลองคิดนะครับว่าคุ้มหรือเปล่า อายุ22ปีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย ต่อมาครับผมก็เป็นเจ้าพ่อตลาดซื้อขายเตะอย่างทางฟาบิซิโมโน่นะครับผมนักข่าวระดับ tier one ออกมาสัมภาษณ์ผ่านสื่ออย่างทาง ควาโกลาซาโซพอร์ตนะครับน่าจะเป็นสื่อของทาง YouTube นะครับช่องทาง YouTube นะผมถ้าผมอ่านผิดผมขอโทษด้วยนะฮะน่าจะเป็นภาษาอิตาลีหรือว่าสเปนเนี่ยนะฮะอ๋อเปิดเผยว่าอาร์เซนอลผม ออกมาพูดหลายต่อหลายครั้งนะว่าจะเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะคนหนึ่งเข้ามาร่วมทีมอาร์เตต้านั้นมีความชัดเจนมากๆหลายครั้งที่เขาบอกว่าจะมีการรอสัญญานักเตะคนใหม่ ซึ่งนักเตะในตำแหน่งปีกนั้นเป็นนักเตะคนสำคัญตำแหน่งสำคัญที่อาร์เซนอลมองว่าอยากจะดึงเข้ามาร่วมทีมจริงๆสำหรับเปโตรเนโต้นั้นเป็นความจริงที่เขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญเขาเป็นนักเตะที่ทางเอดูและอาร์เตต้านั้นชื่นชมมากๆแล้วก็เชื่อว่านักเตะนั้นจะเข้ากับแผนของพวกเขา ตอนนี้ได้มีการหารือพูดคุยกันแล้วว่า จะทำยังไงในการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมเราจะมารอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นนับจากนี้ในตอนนี้สถานการณ์ของทางวูล์ฟแฮมป์ตันวันเลอร์ก็ต้องการเก็บนักเตะรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปเพราะมองว่านักเตะรายนี้เนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญภายในทีม เราก็ต้องมารอดูกันครับว่าเงินประมาณ50ล้านปอนด์นั้นอาร์เซนอลนั้นจะพร้อมจ่ายหรือเปล่าเพราะตัวนักเตะนั้นเป็นเป้าหมายหลักที่อาร์เซนอลจะดึงเข้ามาร่วมทีมในตำแหน่งปีกและซื้อขายเตะซัมเมอร์นี้ นี่คือคำพูดของทางโรมาโน่ที่ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของทางเปโตรเนโต้ครับ ชัดเจนนะผมอยากได้ปีกอย่างทางเปโตรเนโต้ครับออกมากดดันนักเตะทางบูโยซาก้าเพราะตอนนี้น้องรักของเราเนี่ยผลงานก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะเล่นไป3เกมแล้วยังแอสซิสต์หรือว่าทำประตูไม่ได้เลยนะครับถ้าเราดูจากรูปเกมใน3เกมที่ผ่านมาเนี่ยในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเห็นได้ว่าอาร์เซนอลนั้นบุกทางซ้ายเป็นหลักครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวของทางกาเบรียลมาเตลี่มีการสลับขึ้นลงกับทางกานิชาก้ารวมไปถึงชีเซนโก้ด้วยส่วนฝั่งขวาเนี่ย ดูออกแนวเงียบๆสัก นิดหน่อยนะฮะเพราะว่าใช้การบุกของทางเบนไว้รวมไปถึงบูกโยซาก้าแล้วก็การลงมาเชื่อมเกมของทางมาตินโอเดนการ์ดด้วยครับในลูกฝั่งซ้ายน่าจะดูจี๊ดจ๊าดมากกว่าฝั่งขวาดูเงียบๆนะครับผม ก็เลยมีข่าวว่าอาร์เซนอลอาร์เตต้านั้นอยากดึงนักเตะที่มีศักยภาพใกล้เคียงหรือว่าเท่าเทียมกับทางบูโยซาก้ามากดดันฟอร์มการเล่นของทางบูโยซาก้าให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมครับ ซึ่งหลังจากที่เรามีข่าวหนักๆนะครับว่าเปโดร เนโต้นี่เนี่ยเป็นเป้าหมายหลัก อาร์เซนอลอยากได้จริงๆ50 ล้านปอนด์ก็ค่อยมาว่ากันว่าจะทุ่มหรือเปล่า เพราะว่าโอกาสในการที่วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์นะครับจะปล่อยตัวนักเตะผมมองว่าน่าจะมีสูงมากๆเหมือนกันนะครับน่าจะประมาณ 60-70% เพราะตอนนี้นะครับทางวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยได้มีการเซ็นสัญญานักเตะหลายคนเข้ามาร่วมทีมแต่ละคนเนี่ยก็ค่าเฉลี่ยในการซื้อประมาณ 15-40 ล้านปอนด์นะครับอยู่ในกรอบตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางเมติอุส นูเนสครับผมซื้อมาจากสปอร์ติ้งลิสบอน 42.2 ล้านปอนด์ กอนซาโลนะครับซื้อมาจากวาเลนเซีย 29.3 ล้านปอนด์ นาธานคอลลินนะครับผมจากเบอร์ลี่ซื้อมา 20.5 ล้านปอนด์วังฮีชานจากอาร์เบเลซิกเนี่ยเซ็นมา 15 ล้านปอนด์รวมกันเบ็ดเสร็จนะผมคร่าวๆนะครับ ถ้า ตัวนักเตะที่ทางวูล์ฟแฮมป์ตันทุ่มไปในซัมเมอร์นี้เนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 105-107 ล้านปอนด์ครับซื้อมากเหมือนกันครับผม ส่วนขาออกนะครับตอนนี้ก็มีการปล่อยนักเตะออกไปเกือบ10กว่าคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง มอร์แกนกิฟไว้นะครับอันนี้ก็ช็อกเหลือเกินครับไม่รู้ว่าทางนอตติงแฮมฟอเรสต์คิดอะไรอยู่นะฮะสัญญานักเตะรายนี้สูงถึง 42.5 ล้านปอนด์เป็นนักเตะดาวรุ่งด้วยนะฮะขายนักเตะทางรูเบนด้วยค่าตัวประมาณ 6 ล้านปอนด์ซึ่งนักเตะ2คนที่ทางวูล์ฟแฮมป์ตันวอลเลอร์ปล่อยไปผมเป็นนักเตะที่ทำเงินได้ประมาณ 51.5 ล้านปอนด์ครับยังมีส่วนต่างเกือบ 50 ล้านปอนด์ผมเลยมองว่าทางวูล์ฟแฮมป์ตันก็น่าจะฟันเต็มๆนะฮะหากอยากได้นักเตะคนไหนเนี่ย ทีมผู้ซื้อต้องยอมจ่ายมาตั้งค่าตัวนักเตะแพงไว้นะครับอย่างทาง เปโตรเนโต้ผมตั้งไป50 ล้านปอนด์รวมไปถึงนักเตะเนื้อหอมอีกคนนึงนะอย่างกองกลางคือทางรูเบนเนเวสเนี่ย ก็ ตั้งค่าตัวสูงถึง 80 ล้านปอนด์ครับ ก็ถือว่าเป็น 2 นักเตะที่ทางวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยสามารถที่จะปั้นราคาได้นะฮะในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ จ่ายเยอะเกือบ100 ล้านก็ต้องขายไปบ้างครับผม ก็ต้องลุ้นนะครับว่าอาร์เซนอลจะหลงกลหลงเกมวูล์ฟแฮมป์ตันวันเลอร์หรือเปล่า อยากได้เปโต้หรือเปล่าก็ต้องยอมจ่ายนะครับผมอยากได้ต้องยอมจ่ายนะฮะ จากนั้นเขาก็มีการย้อนภาพที่ผมเคยเล่าไปนะครับว่าตัวนักเตะนะผมเป็นนักเตะที่เชียร์อาร์เซนอลมาตั้งแต่ยังเด็กนะฮะเป็นเด็กที่ ชื่นชอบอาร์เซนอลชื่นชอบแนวทางการนำทีมของทางอาร์เซนเวนเกอร์แล้วก็มองว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีมากๆในพรีเมียร์ลีกในเกาะอังกฤษนะฮะคำพูดตรงนี้เป็นคำพูดที่ทางเปโตรเนโต้ให้สัมภาษณ์จากทางทอสปอร์ตในปี 2020 ครับเดือนมกราคมปี 2020 นะฮะ คือผมมองว่าเงื่อนไขส่วนตัวตัวนักเตะการพูดคุยโน้มน้าวเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาผมเพราะว่านักเตะนั้นชื่นชอบอาร์เซนอลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพิ่มเติมอีกคนนึงครับผมตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้นะฮะเขาบอกว่ามีปีกขวาแล้วก็กองกลางใช่ไหมผมกองกลาง box to box กองกลางหมายเลข8นั่นก็คือทาง ยูริ ติเลมันครับล่าสุดนะครับก็คือสื่ออย่างทางชาชานะครับผมมิสเตอร์ชาชานะฮะถ้าผมอ่านผิดผมขอโทษด้วยนะครับผมเขาบอกว่าเป็นนักข่าวสายฟุตบอลเบลเยียมนะครับขอเปิดเผยว่าอาร์เซนอลผมจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในสุดสัปดาห์นี้เพื่อคว้านักเตะอย่างทางยูริ ติเลมันเข้ามาร่วมทีมจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเขามองว่าตอนนี้นั้น อาร์เซนอล จะต้องมีการเดินเกมแล้วนะครับนักเตะไม่ยอมต่อสัญญาทางเลสเตอร์ซิตี้ ถ้าไม่ย้ายปีนี้ก็รอย้ายฟรีซัมเมอร์หน้าแล้วก็มีการเปิดเผยรายชื่อนักเตะอีก2คนครับผมก็คือทางแซนโดโตนาลีมอยเซ่ ไคเซโดผมจากสโมสรไบรตันด้วยนะครับในตำแหน่งกองกลางตอนนี้มี3คนครับที่มีข่าวเชื่อมโยงล่าสุดในสุดสัปดาห์นี้ก็คือนักเตะทางยูริ ติเลมัน แซนโดโตนาลีแล้วก็มอยเซ่ไคเซโดครับ อยากได้คนไหนก็ต้องจิ้มเอานะฮะตรงนี้ก็น่าจะฟังหูไว้หูก่อนนะครับเพราะว่าสื่อใหญ่ๆระดับ tier one เนี่ยยังไม่เล่นข่าวตรงนี้ครับสนใจจริงๆครับผมในดีลของทางยูริ ติเลมันใช่ไหมครับแต่ออกไปในแนวทางที่ว่ารอเซ็นฟรีซัมเมอร์หน้ามากกว่า นี่ก็เป็นข่าวตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันนี้ครับ เน้นหนักไปที่เปโตเนโต้ครับผมปีกขวารวมไปถึงยูริ ติเลมันก็มี ข่าวเป็นน้ำจิ้มนิดหน่อยครับ ในความคิดส่วนตัวผมนะครับผมถ้าถามผมนะอยากได้ใครอยากได้ตำแหน่งไหนผมอยากได้นักเตะ ในตำแหน่งมองกองกลางมากกว่านักเตะสามารถทดแทนตำแหน่งของทางกานิชาก้ารวมไปถึงนักเตะที่สามารถทดแทนตำแหน่งของทางโทมัสปาเต้ครับเพราะว่าผมกลัวปาเต้เจ็บนะฮะ ถ้าปาเต้เจ็บเนี่ยแผนการเล่นของทางมิเกล อาร์เตต้าในฤดูกาลนี้น่าจะเป๋นะฮะเพราะว่าถ้ามามองตัว squad depth ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยเรามีใครครับมีนักเตะทางโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ใช่ไหมครับก็เล่นตามฟอร์มความมั่นใจมีความทุ่มเทแต่ ระดับการเล่นเนี่ยยังไม่เทียบเท่าโทมัสปาเต้ครับผมกลัวแกว่งเหลือเกินถ้าผมหากขาดโทมัสปาเต้ไปในช่วงใดช่วงหนึ่งของฤดูกาลนี้ครับ เพื่อนๆนะฮะอยากได้ใครผมอยากได้ตำแหน่งไหนที่ตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยเหลือไปแค่10กว่าวันก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ด้วยกันครับ